uống hấp kem, hớp mưa ở đây là kim cháu lau, cháu lau mấy đấy đâu nè kim nữa kim, kim xe mong đấy, vẫn kim mà cái này gì mấy xe แ่บก็ลยเทาขม่าขมาเสียเออคื่แสบว่ะขบว่ร้องยังกินดีบบบนี้เนาะยากสุน่าแสบค่ะบม่า่ารอหัวกูยังกินบเ้าก็เถื่อขม่าขม่าเหมือนเหมือนแบ่วุ้ยเทาหมืนเหม่เแล้เหมเล้ว แสบปนิเอาเงินไปซื้อไม่ไปพ่อพ่อเหรอขนไงขนไงขน่ดบ่ขนไงถือม,ม่อีกถือไม,ม่อีกแครอยู่นี่โอ้ยแสบปนเะพ้อเด้อปะกูปนี้กันี่เพเฉพ้อเดอมันจะกินได้กินดีเสาเที่ยงแมงเสารเที่ยงแมงมาได้แทรมันแสบนี่เองโอ បន្តិចៗអេបន្តិចៗបន្តិចៗ